ก็ต้องขอขอบพระคุณที่ได้ให้โอกาสคือทางตำบลตีโก้ซึ่งมีเรื่องของ ให้ทีก็คือ หมู่บ้านตำบลของเราอ่ะไปพัฒนาสามารถทำเองได้ก็จะเป็นการดีสำหรับของผู้ใหญ่ที่มาจากเมืองผมเองก็จริงๆแล้วก็มี
เลี้ยงกบได้ของเรา ที่จัตุมีอยู่เจ้าหนึ่งที่เลี้ยงกบแต่ปีนี้รู้สึกว่าประสบปัญหาภัยแล้งตัวแรกที่เราต้องมีนะครับ สลิง1 ซีซีก็ได้ก็คือตัวนี้ที่ใช้ฉีดเบาหวาน อสมมีนะครับถ้าใครไม่มีขอกันได้นะครับ ต่อมา ก็คือเข็มตัวนี้ นะครับ เบอร์22ผมใช้เบอร์22ความยาวของมันผมยาวแค่1 นิ้ว นะเอาสั้นเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะว่าในการฉีดปลาเนี่ยบางคนจะมือหนักมากแทงเข้าไปเสร็จจะไปโดนเส้นประสาทหรือกระดูกจะทำให้ปลาพิการ ตาปูดมั่งพอไข่ออกเสร็จก็เป็นตัวงอตัวบิดซึ่งคนเราถ้าไปฉีดยาเข้าบางคนก็ พิการก็มีขาลีบก็มีนะเพราะฉะนั้นเราจะระวังตัวนี้มากที่สุด ตัวต่อมาคือน้ำกัน น้ำกันเนี่ยเราจะใช้อยู่2 ชนิด ส่วนน้ำกันแบตเตอรี่เติมแบตเตอรี่ใช้ได้นะครับในกรณีที่เราหาไม่ได้นะแต่ผมใช้คือผมจะไปขอที่ปศุสัตว์ ใช้น้ำกัน5 ซีซีเนี่ยของปศุสัตว์นะครับเพราะว่าขวดของมันเนี่ยเมื่อเราผสมยาเสร็จเนี่ย เราสามารถเก็บไว้ที่นี่ได้ ครับใช่ใช้ตัวนี้แล้วถ้าไม่มีให้ไปซื้อหลอดแก้ว หลอดนึงจะอยู่ประมาณ10 บาท แล้วมาผลแล้วก็ดีดป๊อกออกนะฮะน้ำกันตัวนั้นจะดีมากรองลงมาคือตัวนี้นะครับส่วนที่ใช้เติม แบตเตอรี่ ผมถือว่าเกรด3นะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้เลือกใช้ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ คือโมทิเลียม โมทิเลียมนะครับ ถ้าแผงหนึ่งตอนนี้จะอยู่ประมาณ 40-45 บาท ซื้อที่ร้านขายยาได้ ถ้าไม่มี ให้ใช้ยาแก้ปวดพาราเซตามอล ใช้ขายแทนกันได้นะครับ ตัวนี้ จดไว้นะครับ ถ้าใครจะ คิดว่าจะเพาะพันธุ์ปลาต่อไป ส่วนตัวนี้นะครับ ซึ่งผมพูด ใช่ละโอ้ ยาสำคัญมาก ใช้ให้ถูก อย่าไปใช้กับคน นะครับ ผมใช้กับปลาขวดนึงอยู่ขวดนี้อยู่10 ซีซีราคาจะอยู่ที่ 3,500 บาท ซึ่งปัจจุบันน่าจะ 3,800 ถึง 4,000 บาท
เขาเอิ้นหยังครับ
ตัวนี้คือโมทิเลียม นี่คือซูพรีแพค แพงมากนะครับตัวนี้
แล้วซื้อได้ที่ไหนคะ
สั่งอย่างเดียวครับ
ไม่หมายว่าสั่งคือมาสั่งกับทางท่านใช่ไหมต้องเป็นประมงหรือว่ามาหาที่นี่จะได้รู้
ใช่ใช่ครับผมจะได้สั่งต่อให้
โอเคมาอันนี้ต้องมาหาท่านประมง
แต่ถ้าใครที่ไปซื้อตามร้านวัสดุการเกษตรเขาจะขายอยู่ประมาณ300หรือ250 บาทขึ้นไป300 ถึง 400เนี่ยคือเขาผสมมาแล้ว บางท่านก็ไปฉีดได้ผลบางท่านก็ฉีดไม่ได้ผล นะเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดจะซื้อ ขอให้ทีมงานรวมตังกัน
รวมกันมาหาท่าน
แล้วค่อยมาหาร
3,000 หรือ4,000
แต่ข้อเสียคือ อย่าเอาออกจาก
การเก็บเนาะ
น้ำแข็งความเย็น
ประมาณจักองศา
ไม่ได้บอกครับว่าจะเอาแช่แข็งจนเย็นมากมันถ้ามันเป็น
ถ้ามันเย็นแล้ว
ก้อนน้ำแข็งแล้วมันเป็นในตู้เย็นเราจะอยู่ที่ประมาณ 20-22 ใช่ไหมฮะตู้เย็นเราจะอยู่ประมาณนี้ต่ำสุดก็คือ15ตู้เย็นบ้านเราใช้ได้นะครับอย่าเอาเข้าช่องฟิตถ้าช่องฟิตตัวนี้มันจะเป็นน้ำแข็งมันจะทำละลายยาก เอาวางไว้ช่องไข่ นะครับ
ถ้าออกมาข้างนอกอายุข้างนอกประมาณเท่าไหร่
โดนแป๊บเดียวตายครับ
อ๋อ
คือห่างจาก
ตู้เย็น
ให้ยกโดนนะ
ความเย็นไม่ได้
มันหนาเอาลงกันน้ำแข็งไว้นะจะยกโดน
ไม่ถึงนาที
ได้
แค่
นาทีนี้ได้
นาทีนี้นะได้
ได้อยู่ครับถ้า 10 นาทีนี่
ยกโดนเอาลง
ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
ลำบากแล้ว
ครึ่งชั่วโมงได้
เริ่มลำบากแล้วครับ
ครับ เริ่มลำบากแล้วครับมันจะหายหัวได้
อย่าให้เกิน 10 ถึง 15 นาทีนี่พอดี ผสมน้ำยา
จะได้รู้ว่าเวลาเราออกมาใช้
นี่คือตัวที่สำคัญที่สุดนะครับแต่ตอนนี้ผมจะสาธิตก็คือ ผมจะบดยาให้ดู ผมจะทำแค่2 กิโล ผมจะบดยาและผสมยาให้ท่านดู2 กิโล แต่ปลายังนะครับ
ตั้ง
เจ้าของศูนย์ไปใช้มาบดไหม ย่างหนี้ไปใช้เดี๋ยวจะได้ เจ้าของศูนย์นะ
ข้าง
เอา คือผมจะใช้2 กิโล 2 กิโลผมจะใช้2 เม็ดเม็ดหนึ่งจะใช้ได้1 กิโล นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะผสมปลาวันนี้อยู่ที่2 กิโล ผมจะใช้อยู่2 เม็ด
เป็นยาไหนวะครับลืมเปิด
เพราะว่าไม่ทันเขียนหรอกมันไม่ทันเขียนแน่นอน
เขียนสู้ผม
นี่ไง
ยาหลายอย่างโจลืม
โมทีเดียมครับ
ส่งไปให้เขาดูตัวอย่างได้ไหมคะ
นี่ครับ
ส่งตัวอย่างให้ส่งไปให้ดูตัวอย่างหน้าตาเป็นแบบไหน
ไอ้ลูกฟอง
เอาแบงเอาคนละ
ยามันเสีย เอาไว้เดี๋ยวยามันเสียได้ ที่เรียก แต่ละอันไหนก่อนอยากกิน ใส่กับปลามันใส่กับต้นไม้ได้ สามารถใส่กับต้น
ผมบ่แนะนำครับเพราะว่า
สามารถใส่ได้เยอะ
ใส่ได้ครับแต่ว่าผมบ่แนะนำผมกับผมพูด
ได้เลยครับ เราไม่ถูกต้องหรอก
มันจะเป็นไข่ไข่วัคซีนเนี่ยเด็ดไข่เขาเองว่า
แม่ทำอย่างไร
เดี๋ยวอันนี้จะเป็น
คำว่า2 กิโลนั่นคืออะไร2 กิโลปลา2 กิโล
เดี๋ยวนะพี่โต
คำว่า2 กิโลคือใช้ยา2 เม็ดจะต้องใช้ปลา2 กิโล
ใช่ครับตอนนี้นี่ผมจะให้มันตัวนี้ ตอนเราปลามาเสร็จ
น้ำกันใส่ไรครับ
ครับ เดี๋ยวครับใจเย็นก่อน อย่าว่าก่อน
ผมเห็นดูแล้วเนาะ
หลายอย่างเลยว่ามันเงาอย่างเลย
คือ ผมใช้ยา2 เม็ด ปลาผมจะใช้น้ำหนักปลาอยู่ที่2 กิโลเพราะฉะนั้น ในอัตราส่วนที่ผมจะผสมก็คือผมจะผสม1:9เข้าใจไหมฮะ คือ ตัวนี้ใช้1 เม็ดผมจะใช้น้ำกัน 0.9 ไม่ถึง1 ซีซีแต่ข้อเสียคือ เวลาท่านมือใหม่ท่านทำ ท่านเสียมือไม่เที่ยงเพราะฉะนั้น ไม่ต้องเอา 0.9 มือผม เกินไม่เป็นไรจำคำนี้ไว้นะครับน้ำกัน เกินไม่เป็นไรดีกว่าไม่พอ เข้าใจไหมฮะถ้าผมบอกว่าไม่ถึง1 ซีซี 0.9 เพราะฉะนั้นท่านดึงเลย1 ซีซี 1เพราะฉะนั้น2 กิโล ผมใช้2 ซีซี นะครับตอนนี้ผมทำให้ดูเฉยๆนะ
ขนาดเข็มนะครับ2 ซีซี
เม็ดละซีซี
ขนาดเข็มเลยครับ2 ซีซี
เกินไม่เป็นไรเลยจำคำนี้ไว้ แต่ถ้าไม่พอท่านต้องมาเสียเม็ดยา
ขนาดเข็ม
แล้วก็น้ำยาใหม่ เพราะว่าเวลาพวกท่านเนี่ยให้จับเข็ม ทุกคนจะติดแบบนี้พอแต่ยังไม่ฉีดมือมันกดก่อนน้ำยามันจะเสียไปก่อนนะครับ ยัง ทีนี้ ตัวนี้ขั้นตอนตัวนี้นี่ผมทำไว้นะ สองตัวนี้ผมจะไม่ยุ่งกับมันนะครับตัวนี้ชุดนี้ผมจะยังไม่ยุ่ง แต่ผมจะมายุ่งตัวนี้ 1 ไมโครกรัม นะครับตัวนี้10,000ผมต้องแปลงตัวนี้ให้มันเป็น10
ค่ะ
เข้าใจไหมครับ คือก่อนจะฉีดถ้าเราฉีดเจียวลินเนี่ยก็คือคนนี้ต้องน้ำหนัก อยู่ประมาณ1,000 กิโล ต่อ1 ซีซี ฉีดหน้าเนี่ย เพราะฉะนั้นจะแปลงมาให้มันแค่เป็นหลัก10ก็คือตั้งแต่99 กิโลลงมา ถึง1 กิโล เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมจะแปลงอยู่3 ครั้ง เข้าใจไหมครับ จดเด้อ เพียงแต่ว่ามันบอก
เอานอกรอบ
แล้วเทคนิคยังไงในการแปลงคะ
ที่จะทำให้ดู ใจเย็นๆนะครับ คือตัวนี้เนี่ย ต้องใช้สูญญากาศก่อนถ้าใครไม่เสียบตัวนี้เข้าเสียบเข้าเลยเนี่ยมันจะมีแรงดันพอสุดท้ายเราดึงออกมาเข็มมันจะพุ่งแทงกันให้จำให้ดีนะครับ มันจะพุ่งมันจะมีแรงอากาศมันจะพุ่งเข็มมันจะพุ่ง จะโดนคนข้างหน้า
ไอ้ปิ๊บป๊อกไอ้น้ำ
เพราะฉะนั้น ผมใช้ไอ้2 กิโล แต่ว่าผมจะดึงอยู่แค่1 ขีดตัวนี้
นิดเดียว
นิดเดียว นะครับ
เราแค่กับคุ้มค่าอยู่
ผมไม่เอาเยอะผมเอาแค่ขีดเดียว ผมเอาแค่นี้ ทีนี้
ลูกปลากองยังขายได้เป็น50,000
ผมจะมาแปลงนะจากพัน จากหมื่นผมจะมาแปลงเป็น พัน น้ำกัน
ผสมกับเกลืออีก
ใส่ตัวนี้
โอ้ย
1 ซีซี
สำคัญตรงนี้
ทีนี้ผมจะใช้น้ำกันผสมเข้าไป1 ซีซีเพื่อทำให้มันเป็น1 ต่อ 1,000
อ๋อแสดงว่าผม
ไปเด้บอกให้เก็บเข็มว่างเป่าเนาะ คุณหมอจะลืม คุณหมอจะลืมเข็มว่าง
ไม่เป็นไรค่ะวิทยากรเขาอาจจะมือใหม่ มาเตือนภัย
คุณหมอใจเย็น ไล่ลงก่อน ไล่ลงก่อน เอาความ ไล่ ดูมา1 ซีซี
พูดขึ้น
หนึ่ง
มันเป็นล่ม
ล่มดิมันล่มดิพี่โกนะมันบ้านหอดน้ำยาบ้านหอด
มีบอกไหมครับ แยกล่มไป นี่จะขีดใจไหม
พี่จัดการ มือว่างนะทุกคน
เล่าขีดดูว่าเจ้าขีดไก่อะไร ขีดไก่เราอยู่ไหน
อาศัยบ้านความหมูขีดไก่อยู่ได้ไหน